จะรีบไปไหน
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำสลามกันนั่นเอง
เดี๋ยวยังไม่ได้กดเริ่มถ่ายเลย
เอา เร็วๆ
อ่ะเอาช่างมันเถอะทำไปดิ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำสลามกันนะครับเดี๋ยวส่วนผสมคือกาว แล้วก็กรีนเซอรีนวันนี้เราจะมาทำสูตรกรีนเซอรีนกันนะ
เอาแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
คนอื่นเขาไม่มา
มันมีตั้งหลายคนไม่ใช่หรอ
โอ้คนอื่นเขาหายไปไหนไม่รู้ ไปประเทศต่างดาวไหนก็ไม่รู้
ที่ต่างดาว
อันนี้ก็คือจาน baby ของผม
เบบี
เบบี
ผมก็จะเอาไปทิ้ง
เบบีตัวไม่เบาจมูกยาวๆหน่วย
จาน baby ไปทิ้งด้วย เพราะว่ากลัวคนเอามากิน
เช่นน้อง
น้องเนย
เช่นน้องภูมินั่นแหละ
อุ้ยน้องเนยก็ได้
น้องเนยก็ได้
ก็มีน้ำยังล่ะ
โอ้ลืมเอาน้ำ
นะแม่งทำอะไรแม่งไม่เตรียมกันอ่ะโอ้
เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกทีอ่ะ
วีซีชอบไม่เตรียมนะชอบแบบโอ้โหจัดรายการสดเลย นี่เป็นไปได้ถ้าจะน่าจะต้อง live stream ด้วยโอ้โห ต้องไลฟ์อะหรือว่า
ต้องใส่น้ำเยอะไหมอ่ะ น้ำกี่ช้อนอ่ะ
แล้วแต่
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเราไม่ได้เตรียมกันมาจริงๆนะขนาดสูตรแม่งยังแบบ บอกไม่ถูกเลย เราจะตามไปดูคุณกีตาร์นะครับจังหวะนี้
เลี้ยงหมู
โหยังมืดเลย ตา ตา
เราไม่ได้สะกดอ่ะ
ตา ทำอะไร Why need you do that?
ตัวมันหกอ่ะแซมเอาจานมาดิ
บอกได้คำเดียวช่องวีซีดแม่งไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย ศูนย์นี่คือแบบเดาเอาสดๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวหนึ่ง
Come on
เอา
เอาสิ เอาสิ
ขอน้ำหยดก่อน
เอาสิ
เฮ้ย
ใส่ไปเลย
บ้าหนึ่ง สองอีกนิดเดียวสามอ่ะเอาไป มาเรามาคนกัน
คนก็เหลวดิ
คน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 เฮ้ยลืมปิด หมดแล้วมันไม่เตรียมอะไรมาเลย
แม่งลืมปิดนะ มาเอามา
นี่ก็รอให้มันหนืดแล้วเนี่ยแหละ พอมันหนืดเสร็จ เราก็จะมาใส่กลีเซอรีน
โอ้96 96 96
ผมต้องไปกินอีกแล้วเนี่ย
เอากาวขึ้น อันนี้ก็เป็นบะหมี่นะฮะ สามารถไปกินกันได้ที่ไหนครับ
ทองหล่อ17บวกกี่รอบแล้วเนี่ย
นี่เป็นไง ถือว่าโปรโมทร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
ใส่ไปทีละช้อน
เทไปเลย
ใส่ไปทีละช้อนนะมันแข็ง
คนคนคน
เฮ้ยมันได้แล้วอ่ะ
ต้า
ช้อนเดียวก็ได้แล้ว
กาวกับน้ำคนกันได้ยัง
เอาใกล้ได้แล้ว
ก็ตอนนี้เราอยากจะทำปิดตาทำสลามมาก แต่ว่าไม่มีใครท้า
อยากทำเหมือนกัน อยากทำเหมือนกันแหละ
ทำไหมล่ะแต่ช่วงนี้คงจะแบบ
ไม่ได้ถ่ายคลิปหน่อย
เกี่ยวกับ สลามไม่ใช่แม่งถ่ายทุกวันน่ะบอกไม่ได้ถ่าย
เราจะไปทำขายนะ
อุ้ย เกือบโดนกล้องนะ ฮะจะไปทำขายแน่ใจเหรอ
อุ้ยเดี๋ยว
มีไอ้เบบี้องเบบี้ออยยังน้ำมันพงน้ำมันพืช
ยัง น้ำมันพงน้ำมันพืชมีอยู่ เพราะว่ามันเป็นแล้วบอกแล้วใส่แค่1ช้อนก็พอละ
ต้า นิดเดียวพอเออ โหแม่งนิดเดียวนิดเดียวจริง เนี่ยเท่าเนี้ย
เราพูดจริงทำจริงนะ
เท่าเนี้ยนิดเดียว
โอ้โหแบบ
ลองดูลองดู
นุ่มนวลต่อไปเราจะทำสูตรใสนะ
ลองดูลองดู
มันติดกาวอยู่
เลี้ยงอะไรดี บอกว่าเลี้ยงอะไร
ใกล้ได้แล้วเรามานวดกัน
แต่ตอนเนี้ยกาวมันแบบ ไหลเวียนเป็นโลหิต ถึงพื้นแล้วมั้งน่ะ
เป็น นินโลหิตเลย
นี่โลหิตไม่เกี่ยว
เอ๊ะเขาไปทำสลามมาเขาจะไปอวดเครื่อง
มีอะไรยังอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เต็มมันไม่ติดมือนะ
เอาน้ำมันบางกอกมาดิ ลองเล่นดู
จริงๆ
เฮ้ยไม่ติดจริงด้วยไม่ติดจริงๆด้วย เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมันนิ่มอ่ะ
เน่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 เดี๋ยวแม่งติดเดี๋ยวแม่งติดเดี๋ยว ใจเย็น <laughs> ไหนบอกไม่ติดไงโอ้โห
เราต้องไปใส่น้ำมันพืช
แน่แน่ต้านี่คือซับแล้วใช่ปะ
เนาะ
นะฮะ เราจะแบบว่า มีเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปมึง โอ้โห ยังไงก็ต้องไปล้างมือเพิ่มอยู่ดี ใส่น้ำมันบางกอกเหอะ เอ้ยไม่ใช่ใส่น้ำมันมะกอกเหอะเอ้ยน้ำมันพืชอะบางมาใส่
มาฟ้าผ่าเลยนะ
ต่อให้มันแตกเลย อุ้ยอุ้ย96ใส่ตีน
ว้า เฮ้ยชอบเล่นมาก
96ใส่
โหแบบ
เป็นไงบ้าง
ต่อไป
ลองไปโปะหน้าดิ
เดี๋ยวเราจะไม่
<laughs> เราจะมาทำ
สูตรต่อไปเราก็จะมากีซาลีนเหมือนเดิมเพราะเราเหลือกีซาลีนตั้งเยอะเนี่ย
จะบอกว่ากินสลีนแบบรสชาติเหมือนน้ำเชื่อมมากเมื่อกี้ผมชิมแล้ว
ตดได้
ฟ้าผ่า
ดูนะมันตดได้ด้วยนะครับสลามตด
ปูดปาดเลยไหมล่ะ
มันน่าตลกครับ
แต่มันเป่าได้นะสูตรเป่าได้
ชิกาปู
พร้อมนะ
กูหลันลาที่ใช้ฟ้า
อุ้ยมันตดด้วยอ่ะ
อ้อยนะบอก
ตดดังเป็ดปาดเป็ดปาดน้องภูมิจะเสียงดังดิเล่นไมค์ครับไปดิ
กีซาลีน
สุดท้ายด้วย
แต่ว่ายัง
ทำสักทีสิสุดใสแต่ว่ากาว
มันเป็นกาวขุ่นอะ
แล้วก็หมดแล้วด้วย
ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อกาวมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่
พรุ่งนี้ด้วย วันนี้เลยไม่ได้หรอ